สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับช่องนิสา channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ มาเดี๋ยวเริ่มจากใบแรกเลยนะ เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าที่ไม่แพงมากแล้วก็คุ้มมากเลยนะคะมา แล้วก็ของแท้ด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ของปลอมนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันแรกเลยนะคะ นี่เลยนี่นะคะ เป็นกระเป๋าใบแรกนะคะที่อันนี้คุณแม่ให้ คืออันนี้เป็นของแท้เลยนะคะ เป็นอันนี้นะเป็นกระเป๋าสีน้ำตาลนะคะ ใส่ของได้เยอะด้วยนะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยเลยนะ เราไม่เคยใช้เลยอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋านะคะทุกคนเราไม่เคยใช้เลยนะอันนี้เราเก็บที่คุณแม่ซื้อให้นะคะ อันนี้น่าจะเริ่มต้นด้วยประมาณสัก506ประมาณ500กว่าๆค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเลขท้ายคืออะไรนะคะทุกคนอ่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กระเป๋าวันนี้นะคะ ที่อันเนี้ย เราไปซื้อมา คืออันเนี้ยเขาบอกว่าคุณยายให้นะคะ อันนี้ซื้อประมาณน่าจะประมาณ600นะ600กว่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องไปถามยายนะคะ นี่เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ อันนี้ให้ดูรีวิวเฉยๆนะคะทุกคน นี่เป็นสีฟ้าเป็นลายดอกไม้ด้วยนะคะ มีสองชั้นนะคะทุกคน นี่ อันนี้ใช้บ่อยไหมบอกว่าขอบอกว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ อันที่ใช้บ่อยเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะ นี่อันนี้เราชอบมากเลยอ่ะมันน่ารักฟุ้งฟิ้งอันนี้เราซื้อจากที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็แพงนะประมาณสัก1,000เลยเกิน1,000เลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ซื้อจากที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้บ่อยนะ ใช้ประมาณสัก2-3 ครั้งนะเวลาแบบไปงานแบบ ไปเที่ยวห้างมาแบบนี้นะคะ นี่อันต่อไปนะคะจะเป็นกระเป๋า เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบอันนี้เป็นแบบใสนะคะ เป็นหัวใจนะ นี่ แล้วก็ติดสติกเกอร์คิตตี้ไว้นิดนึงนะคะ ให้มันดูน่ารัก นี่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้น่าจะใช้ตอนประมาณได้ประมาณสัก13อันนี้มันปรับไม่ได้นะคะทุกคนเราก็เลยจะใช้ประมาณสัก10 ขวบ11น่าจะได้นะทุกคน อันนี้พอดีเลยเนาะ อันนี้ก็แบบใส่ของได้นะคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เป็นอันนี้นะคะทุกคน เป็นกระเป๋าแบบนี้ อันนี้คือแบบ สวยมาก แต่ว่า อันนี้คุณยายซื้อให้ประมาณสัก600กว่าๆนะคะ นี่ตัวนี้ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะจะเป็นอีกอันนึงที่แพงมากเลยนะคะ ประมาณสัก 2,000 กว่านะคะ ซื้อ2ใบนะทุกคน แต่มันอยู่ที่บ้านใหญ่นะคะ ถ้าได้มีโอกาสมารีวิวก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูตอนกระเป๋าท้ายคลิปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่า กระเป๋าใบไหนสวยมากที่สุดค่ะ นะ